เมื่อวานก็30เที่ยวแล้ว
ใช่ หมดเท่าไหร่เมื่อวานหมดเท่าไหร่1,000
เมื่อวานนะ
เออ
หมดอยู่ประมาณ700
เติม1,100วะเมื่อวาน
เติม1,000น้ำมันมันน้อยเนาะไม่ได้เยอะหรอก
โอ้ มันถูกใช่ไหม
ฮะ
น้ำมันมันแพง
น้ำมันแพงมันได้ลิตรน้อย
อุ้ยลูกลังอะ เสียดายผสมน้ำอะ
เปียกหมดเลย
ลูกลังอย่างสวยเลยครับแต่ผสมน้ำ
ชิมดูดิอร่อยไหม
อะไร
ต้มยำ
ไหนนี่นะ น้ำทำไมไม่ทำน้ำข้นไง
ชิมดูก่อนหัวหน้า ก่อนที่จะว่า
เสียงรถอะไรอย่างนั้นนะ
นี่ช้อนแย่ๆนี่ไปเอาอะไรช้อนตรงนั้น
ชนใหม่เหรอติดโควิด เดี๋ยวเราจะมาชิมครับสูตรต้มยำหนุ่มสายหกครับ พี่เราชิมยัง
จะใช้จะไปโจ๊ะเอาให้น้ำมันไหลลงทาง
สายร้อน โอ้
อร่อยอ่ะ
สมพอจะน้ำมันหมดเลย
ลื่น
โอ้ นี่มันต้มยำใส่ปลากระป๋องเนี่ย รสชาติเหมือนแบบปลากระป๋องเลย
ชาติปลากระป๋องอะไรวะ ยำปลาทูสดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ใช่เป็นปลาทูไงมันเลยรสชาติเป็นแบบนี้
ก็เข้าประตูเลยครับ
โอ้ย ทำไมไม่ทอดวะอยากกินปลาทูทอดอ่ะ
มันจะทอดยังไงปลาทูสดอ่ะ
ทอดมา
มันทอดไม่ได้อ่ะ
ทอดไม่ได้ ทอดได้อยู่แต่มันกินไม่ได้
ทำไม
มันไม่อร่อยเลยแหละ
มันเป็นยังไง
มันไม่ได้นึ่งเนาะเราเนาะปกติมันต้องนึ่งก่อนแล้วมาทอด
แล้วทอดแล้วมันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงมันก็เลยตะกร้างไง
มันจะไหม้อะ
เออเละหมดอะ
ไม่เนื้อมันเละหมด
เลือดมันเละหมดเลย
เราก็นึ่งก่อนดิแล้วค่อยทอด
โอ้ เทิร์นมึงก็ไปซื้อปลาทูนึ่งมาเลยมาทอดอะ
ไม่อันนี้เป็นปลาทูสดแบบสดจากทะเลไง
มันไม่สดจากทะเลหรอกสดจากทะเลมันก็ไม่ตายดิ
มันเพิ่งตายไง โอ้สุดยอด โอ้แสบคอเลย เผ็ด โอ้พี่เหลา สุดยอดเลยได้รถไถใหม่อ่ะเป็นไงพี่ระหว่างเงินมากคันนี้รู้สึกไง
แกจะไปเอาใหม่อีกแล้วนี่
มันก็ต่างกันอยู่
เรา
ไม่รู้สึกอะการขับอะ
ไอ้นี่มันยังใหม่อยู่มัน
ลองเล่า แกจะไปเอาอีกคันหนึ่งแล้ว
ฝืด
มันฟืด
ฟอร์ด ไปเอาฟอร์ดให้ขับมั้ง
ๆเอาเดี๋ยวระหว่าง ยันมากับคันเนี้ยพี่รู้สึกชอบคันไหนมากกว่า
กันมาเนาะ
ชอบยันมามันแรงไงไหม ฮะ
ขับง่ายดิ
เอ้ย
มัน
เถอะทะเนาะเราเนาะ มันใหญ่เฉยๆแต่มันไม่มีแรงอ่ะ
มี
แล้วมันท่อมันไม่ดังเลยใช่ไหม
ก็ไม่มึงเหยียบเบาๆมันก็ไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
ท่อมันไม่ดังเลยเนาะใช่ไหม
มันไฟฟ้าป่ะ
มันแน่แบนแบนแบนทีป่ะ <laughs> ถ้ายันมา
เยี่ยมมาก
มันจะแบนแบนแบนเลยเหรอ
อืม
มันขับมันใช่ไหม
อืม
<laughs> แล้วระหว่างแบบการดันเกรดดินเนี่ย มันเก็บงานได้แบบคนละอย่างนะ
ก็เหมือนกันหลัง
เหมือนกันนะ อ๋อ ขับง่ายไหม
นะ
สัมภาษณ์อะไรเนี่ยฮะ
ไม่
อะไรสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
ก็เหมือนกันหมดเลย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย
โอ้ โหพลังใหญ่เลยอะ เดี๋ยวได้ขับฟอร์ดหรอฮะ ได้ขับฟอร์ดหรอต่อไปอ่ะ
คุณบุตรเอาก่อนแล้ว
ตัวเล็กนะ
ฟอร์ดใหญ่แล้วจะย้ายยังไงล่ะถ้าฟอร์ดใหญ่
เดี๋ยวคุณปูไง
หืม
คุณปู่
คุณปู
โอ
ย้าย้
ใครขับเทเลอร์
ใครครับ
เราขับเทเลอร์
ทุลักทุเลนะถ้าแบบนั้นอ่ะมันต้องย้ายหลายรอบย้ายหลายอย่าง
ก็แกเอา
ต้องหาคนขับ
คันเล็กไว้ไงคันเล็กไว้นี่ คันใหญ่ก็เอาไว้แบบไปงานใหญ่ๆแบบย้ายไปแบบ อยู่นานๆหน่อย ถ้าใกล้ๆมาแถวบ้านก็ ให้เราขับไปเลย <laughs> ให้เรา
เสียงมันจะบาดบาด ตรอด เสียงมันจะแรงเลย สบอยจอดรถได้ไหม จมไหมนี่ถ้าขับมาตรงเนี้ยไม่เหลือหรอกมั้งนี่
ลงแต่มันลื่น
ฮะ
มันลื่น
ลื่นนะดิบบนนี้
เอ้าก็ดู
มันแข็งยังนี่
แล้ว
พี่บดแล้วบ่
ก็ดูเสบอยขึ้นไปตรงนั้น
ขึ้นทางไหนเนี่ย
ขึ้นตรงนั้นคือลากไป
อ๋อ
ขึ้นได้สบายเลย
แต่ดินเหนียวเนาะมันไม่อันนั้นหรอกแต่
ต้ม
ไม่
มันลื่น
อะไรเลย
หมอความ
พวกดินก็เริ่มเปียกไปเรื่อยเปียกไปเรื่อยโอ
ดินมันติ้ดฝั่งนู้นมันเปียกฝั่งนู้นอ่ะ อันนี้พี่จะทำอะไร
อย่าถามเยอะรอดู
ฮะ โอ้ อย่าบอกนะว่าจะทำผัดกะหล่ำ อีกเช่นเคย
รอดูอย่าดูอย่าถามเยอะ ใช่ไหมเรา
โอ้ เอาเองเอาเอง รถเละเลย
รู้ได้ไงรถเขาเละ
ไม่มันเปื้อนไง
เละกับเปื้อนมันความหมายมันต่างกันเนี่ย
อ่ะก็เละไงก็เปื้อนเละเละเปื้อนเละเปื้อนเลอะเปื้อน
เลอะ เละ เลอะ
ละเละเลอะเลอะเลอะละ นี่ก็ ยังไม่ได้เทนะครับ โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้น ห้ามน้อยร้อยร้อยรีลา บัดบัดบัด โอ้ ทางน่าจะเริ่มน่วมเยอะแล้วครับ โอ้ สายลั่น3 คันเลยครับ นี่จะเป็นทีมงานสายหื่น ถ้าตอนเช้าก็จะเป็นรถหล่อครับรถหล่อ2 คัน
ต่อไปครับผม
ฝากติดตามช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
ช่องดังทับมะนาวซิ่งนะครับ
ช่องโคตร
อย่าลืมฝากติดตามช่องน้ำทักมะนาวซิ่งด้วยนะครับ
ถ้าคนติดตามถึง 10,000 เสี่ยบอยจะแจกเสื้อแจกสติกเกอร์ครับบอยซาวบาร์คือ ที่เราก็ไม่มีอะไรทำ
รถรอนี้ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
ต่อกอง
ฮะ
ต่อกองอู้
เป่าที่ไหน
นัตโนต
นนหมวกนนหลุดตัวด้วยนะ
ไหน
ทำไมมันอ้าออก
ไม่รู้
ฝั่งขวา
เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมเนี่ย นี่
ไม่มันไม่ได้ใส่น็อตมันใส่แค่ฝั่งเนี้ยไม่ได้เจาะแต่ฝั่งเนี้ยเจาะ
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ฝั่งนี้มันใส่หลายตัวเลย
นั่นแหละ เราแบบโอ้โหเหงาเลยครับเมื่อไหร่จะได้ดันเนี่ยอยากขับรถไถแล้วอ่ะอยากขับรถใหม่แล้ว
นั่งรอคิวงานนะครับผม
ต้องเอาแบบตู้เอนะพี่ ปั่นแน่นอนเลย
ตัวเอเลยบ่
<laughs> เอามีแคปด้วยพี่รถไถมีแคปอ่ะ <laughs>
เราว่าจะทำบาปค่อยบ่เรา
รับประกัน อันนี้มันกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ร้อนหรือยังเราร้อนหรือยังวะ
รถยังใหม่จัดเลย <coughs> 57
ถ้าทอดไข่ถ้าน้ำมันไม่ร้อน
ทัว
ก็ จะไม่ฟูนะครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ